ยังคงเดินหน้าต่อนะคะ ความคืบหน้ากรณีที่ ดี เอส ไอ ค่ะ ยื่นเอกสารให้อัยการยื่นเรื่องให้ศาลพิจารณาเพิกถอนการปล่อยตัวแกนนำนปชทั้ง ห้า คนในคดีก่อการร้ายนะคะ โดยอ้างว่าทำผิดเงื่อนไขประกันตัวก็คือว่าไปให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นนะคะ ซึ่งถือว่าขัดกับเงื่อนไขของศาลวันนี้แหละค่ะที่ศาลจะนัดไต่สวนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยควรจะเพิกถอนการปล่อยตัวหรือไม่ค่ะ
ครับศาลเองก็จะนัดไต่สวนเวลา เก้าโมงเช้านะครับกับ ห้า แกนนำนปชนะครับก็ประกอบด้วยคุณวีระหรือว่านายวีรการมุสิกพงศ์นะครับมีนายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อ นายแพทย์เหวงโตจิราการ และก็นายนิสิตสินทุไพรนะครับวันนี้ก็ต้องเดินทางไปศาลเวลา เก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับทางทนายความของแกนนำนปช นายวิญญัติชาติมนตรีนะครับก็บอกนะครับว่าวันนี้แกนนำทั้งห้าคนพร้อมที่จะเดินทางไปศาลไปร่วมกระบวนการไต่สวนตามกำหนดนัดก็ยังไม่มีแกนนำคนไหนนะครับแจ้งมานะครับว่าติดขัดและก็จะไม่เดินทางไปศาลส่วนประเด็นที่จะคัดค้านอัยการที่ยื่นคำร้องขอประกันตัวนะครับหลังจากที่ในฝั่งของอัยการเองก็ได้รับหลักฐานจาก ดี เอส ไอ อ้างว่าแกนนำนปชทั้งห้าคนคือไปให้สัมภาษณ์นะครับมีการแสดงความคิดความเห็นกระทำการเข้าข่ายฝ่าฝืนเงื่อนไขที่ศาลห้ามการปราศัยเพื่อมีการปลุกปั่นครับ
ค่ะ คือทนายความเห็นว่าคดีก่อการร้ายเข้าสู่การพิจารณาของศาลแล้ว แล้วคดีนี้ ดี เอส ไอ ก็ไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ เพราะฉะนั้น ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจที่จะเสนอเรื่องให้อัยการดำเนินการยื่นคำร้อง เพราะถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายจากการกระทำของจำเลย ควรเป็นหน้าที่ของผู้เสียหายค่ะ ที่ต้องไปใช้สิทธิ์ดำเนินการทางศาลเอง แล้วทนายความของนปช.ก็บอกด้วยนะคะว่าจะนำพยานบุคคลกับหลักฐานที่มีมาแสดงต่อศาลเพื่อให้วินิจฉัยต่อไป สำหรับในส่วนของอัยการเบื้องต้นทราบมาว่ามีพยานเจ็ดปาก สองปากเป็นพนักงานสอบสวน ส่วนที่เหลือเป็นเจ้าหน้าที่ถอดเทปและผู้กล่าวโทษก็คือพันเอกบุรินทร์ทองประภัย เสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาฝ่ายกฎหมายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เดี๋ยววันนี้นัดไต่สวนกันช่วงเวลา เก้าโมงเช้านะคะ แล้วก็รอติดตามคำพิจารณา ซึ่งเดี๋ยวช่อง นาว ยี่สิบหก เราจะเกาะติดตลอดทั้งวันเลยค่ะ